สบายดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ้ำต่ออนุรักษ์ภาษาวรรณคดีและวัฒนธรรมลาวมื่อนี้พวกเฮาจะมานำเสนอกิจกรรมบุญปีมา,าลาวบาซี่ซูควันส่ทานฝังรายละเอียดจะเป็นแนวเด้านั้นเสืญนทานหับฝังพร้อมกันเลยพิธีบาซี่ซูควัน,นมักจะจัดอยู่ในเต่ละครอบครัวและก็ อยู่เตละละบานเมืองเพื่อเป็นการส,สร้างลางซวยสิ่งที่บดีให้หมดสิ้นไปในปีเก่าปีมาหับแต่สิ่งดีงามนอกจากการบาซีสุขวันจะจัดขึ้นอยู่ในครอบครัวแล้วอยู่ในองค์การจัดตั้งองค์กรต่างๆอำนาจการปกครองและก็สถาบันการศึกษาขั้นต่างๆก็จะมีการจัด บาซีซูควันขึ้นซึ่งมือนีพวอเหาจะนำเอาตัวอย่างในการเห็ดกิจกรรมบุญปีมาลาวบาซีซูขวันอยู่ทีสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งสูทานฝังเชิญทานหับฟังเลยนูานหลับตายอยี่สุกก้องผมคิปตีได้หนึ่นงมื้เนี่ย เจ้าซาทิวทิวนาเจ้าทุ่งเจ้าทีเจ้าอาพระทีนางแก้วธรณีเจ้กำไลเอ็นพีจักสิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนอทีหักเจ้าประเทศศาสบ้านเมืองทั้งใต่หอดดีทีทั้งเนื้อหอดพรงในพระดังทั้งฝังสายหอดกุงกีอายุทยาทั้งฝังขวานหอดแยมเหียดหน้า วันนี้พวกคณะผู้อาจารย์โดยผู้อาจารย์และนักศึกษาทั้งหมดเดียวเตเพื่อว้ใจของหอพิมตทงตที่เต้าทงไต่ที่กพอสุขพี่ก็ร้องพันหาอยหกเป็ี่ก็อพี่ก็ร้องสองพันหารอยหกเจ็ดพี่นักโมศาระพวาูอาหโตสมา Sam bud samak mo tatsak pakuwawara sutanga sam budhat samak mo tatsa sakawawarato sama sambuttanga dusa mantag kakaware sua sa kasan dudi wacapata Saangang moasa sa sulang tu sa kamu kaang ratate chantari kevimani tipetarathe jakha me taruva na kauane ke hanbatumi ke tepamachanyantoo deva sarife ra-visame nyakha kanthappanakha chisantaa samsike nyang mudi v ตาธรรมจาวันปารุอายัมพันตาสาทุสนอยขอโอกาสอาราธนาอังเจิาเทวุพเทวดาลูกตาเทวดาอินพรมยมราชเท่าเจ้าจุโลกบาลทั้งสีองค์อาจารย์สร้างบ้านทองพระธาตุเจดีย์สีมหาพิ์เจ้ามเมตตากรับเมือง รเรื่องดีน้าทธมนุษย์อยู่ในห้องพ่ออททาสถานที่นี้ก็ดีขอจงมากขัม้มา,ามากพูนเพื่อสอนมากีใหม่จงถ่ายทีเอาให้แกผู้อาจารย์พ่อนด้วยนักศึกษาเสื่อมไงผ่อนข้างหยุดธานบนาศักเลิศถืออาจูองค์ก่อเด็ปเกประเจ้าเราท่พ่า

มันาวัดนังเตนทีัทางยาวนิทานนั่งรนังคาตาอมพุตโธอมสัมโมอมสังโฆนามันนี่วเมนาธรรมดาพภะสัมมาสัพุทธเจ้าบอกว่าแห่เอามหพดใส่คนอยู่ใส่รุ่ฝาข่เจ้ได้่ดังขมักคำฝาธนา ฟเจ้าพใส่พนผีหวานต้นนาผียากันตั้งก็จะหายไปเสีย่อเจ้าพดใส่คนที่นพร้อมเหลืองทึงผีพญาก็จะหายไปเสียไฟเจ้าพดใส่คนถืเคาะหายถึงทีก็จะหายไปเสียไฟเจ้าพดใส่คนเห็นล่างนาล่างฟ้านเงถือหุกเข่าห้องปูอับฟันก็จะหายไปเสีย่อเจ้าพดใส่พนบ่านมือนเขาเป็นสีเหลืองสีแดงก็จะหายไปเสีย สัพรคารังัะพ่อรังับัินรังอนรงั์มูรุมรตว่าหันยายริโอตังพุทังสรังามิเทระนังามิพี่อาคาติอติตันตังอาตังาคาาตามาอัตุนทั้งขาพุทธะพุทธะตานจัดออกไปทัมูทัมันตอมจัดออกไปเสนาโุนดลให้พ้นออกจากี่นาสติ โพนจากสารพัดสาเพาะให้ไปอยู่ฝาลงท้องผุนเน้อสาเข็นให้ไปอยู่ฝาลิ้นมอเบศผุนเนื้อฝากหนามหินมาผ่งงนา,นา,นา,านทิพย์กินจะได้มาเจ้าเอากีนยาใดมาหาพันมาแหย่ตาหนุ่มบอวสีหอกแก้วมาหาไส่ใส่ใยูใส่ยักษ์นวะสาญะนาที่สวัสดีเงี้ยหดเคาะไายปวดแหย้าหายห,ห,หนีอันตะาลว่าที่แหย้หายทวง เค็ดควาหายให้ทุนนี้เช็ดควงนี้ให้วีนาผีบริษัทใหนี้ไปพุทธพาไปปมแผ่เทศูมาทำบันดาลทำผิดเพราะหายเหตุให้เสนี้สัมภาตีคูหายเอตระใหญ่ชูเขียนบ่อยเป็นอันตรากจริงเคาะหายยิ่งเพี่มต้นใจต้ง้นหลุดนอนกพเนขอนแหงเดี๋ยวอาจจัใั้อาิอานี่อาบิสายให้ มันก็ไปปะกินกับทุกท่านครับงบพุทธังอานวนังเตสิธังอาวเนทานังตรณังสังขามิสัมังอนุวัฏธนังเตสิธังอาวันธานังตรณังขะตามิสังขัง พระสาเมสุสิยมีดทั้ายวัพนัเอตีทั้งยาวินาณังสารังพระาเมตุสิยมีธรรมังไมวัดพนังเตีทังยาวันพาณังสารังพระามิสุสิยมีสวดทัางไมวันังเจตีธังยาว g นพาณังสารังพระามตุสิยมีพุดทั้ายมวัดพนัง เตสีธรรมยาวนิพานังสรณังปัสสมิตัสยังีธรรมังมยวัตตนังเตสีธรรมยาวนิพานังสรณังปัสสิตยีสังฆังอวันังเตีธรรมยาวนิานัรังปส t ຳພາພາພາຢູ່ໃນ Wow. 了 ไม่เบ่อันเเลยชื่อเมนกนทำมเราตื่นมาปัจจัยปัจจยโตรงหน้าในขผงเก็บาเบองเิ กิงนักศึกษาเอ้ยจอกกิงเสียปีสาวีก็บอกให้ร่มตกสิบปีสาวพี่ก็บอกให้บอกบอกให้บอกเป็นหา เฝ้าเจ้าราวเทพาเทวามุตเทวาดานาคีพระามพญสุนยูสวรนทรา แห่งคุณพระฏิรัตนติวาสาัพพะพุทธา,น,า,น,า,า,า,มมานุภาเวนะส,สัพพะพรมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภา,าเวนะส,สัพพะโสตีวาตังมีวาละวันทวนขัมวัยพรตอนหับปีไม่ ขอให้พวกท่านั้นได้สมดังสมดามนงผู้ขาแด้เก่ามาใส่ยาตุกให้ตีรักพังใส่ยามังคารังนั้นให้ตีฟองฟองสะพนแค่ตีเสียงไพเรีาสะใส่ยู ไปกลางไปปานจอดแมผู้อาจันนี้มีพลันแห่งปาเพื่อนังสอดสีเดชานาทาศมา มัดนี้สิขอเท คนเป็นผู้มาเป็นท่านสั่งสรองท่านอันตัวกดเสื้อมไม่มีอายุเยินนั้นตลอดตัวท ไอ้พ่อแม่ผู้อาจารย์นักศึกษาที่ดีนักไดยมั้นที่นั่งพิดาถึงนัแทนนั่งแยกแยนชมบูรณ์เลี่างเาสมเทาเอห้พวกเจ้านายหู้เทาเจ้าผูเท่าหน้าเราอันนี้ใครเขีใ้ขอเขเใผาสายไครอขาานั่งนั่นแล้วผู้ขาทีนเลยนัเอาดอกเหมือดอกเหนข้านี้ ma viết ma phái nam lầu anh đi thả tốc tung cho chín khó hẹn mẹ nang thợ này ma à khó phải nhà ma sưu chợt ơ còn cháu viết nhìn phá phun hãy cho đại phèn thẻ cả tên mương -la, mang cho đại ngưng bay theo viết theo việt nam phun để đại theo คิดอนใดให้เจ้าได้ใข้าอนใรให้เจ้ามีเด้อให้เจ้าได้เป็นเศรษฐีได้รวย่าพกจ้าสามภาพภาพแผ่เส้เงินที่มั่นเลี้ยงไปทำงานกำาัตะเลี้ยงตกให้ได้จกพงนทุพงข้างลูกสอกเลี้ยงไปทำงาจตะเลี้ยงออกให้ได้อกพิงขาเท้าพองนึงแงังอังนำอันนี้จะยังท้งพ่อแนี่ามดาทุกภาเทียสาวผหลงเทพ้า ตาทัเทวดาทุงยายอย่างรู้ทุกมือใม่ไฟใงแพ้ข้างนองทุกตอนเขาแซโปวดจ้าบ,บ้านพิดปัดหนึ่งให้พอแม่รูอาจารย์นี่เนืวังม้อแม่ร้พิษปัดสองให้ได้ค่อยเขายหยอ,อ,องพิดปัดสามนี่ให้ได้ของ,ของเกาะคำพิษตะซีให้ได้ข้างข้าหมือนอ่าพันกันเลยพิษปััหาให้ได้ขอร้านมู่นมาเนีย มิบราพไหมีผู้ผายทงทงคำให้่คมอุอะมุกมะหมุ่มาเนี่ยทาบริโมโหโรสผักกาลย่างหางวี่งนั่นจะมาหากันไหมเนาะพี่นะห้อยู่ดมีวิ่งสุขภบพาเลยอันนี้วเนยพิษไไปไปิษพ่งมาตไปงรับเราเราะทำได้ไาไีปา้าเ Nga hai, iwi miha, ngur kata kata, Iwi toh, iwi niya, ngur le, kata nyarang lang, Nga wat tanu, kezak karang, Iwi yu ho, hi se, sun sen nun, Ke te, kapra, si ka pan hang ke, Ki se, pata, di bo ka we, A pi se, ke, zau buk pa mang, A ta ti, นะนิพพานตวานโมปัญจสัพพีปะธรรมทีนี่หานิสภาปะรีอามิติปาตะนัมตะถาสัมมาตัวราโตสัมมาสัมพุทธสถานะนิประชาตะตะราโตอะไมโตสัมมาสัมพุทธสถานะนิประชาตะตะราโตสัมมาสัมพุทธสาขายะ <Sessizuk> <Sessizuk> ตัที่ยำพิกัญญาคัมภีาว่าิตคํมภีมันยู่คัมับพะพังคมังอาุสี่ตท่ยมพิกัญญาคัมว่าจัมีรมันยคมภีสสับพังมาตาปิตุญยาตะนัมาุธที่ตัเรื่องเทพเจ้าเราเทพที่วุฒิดาเจ้ามงเจ้าพีที่ประพงศ์พทัคษาสระเทศสถีสารบัญงค์ทั้งใจหอดีทีช่้งเนื้อหอดพระใดพระนางทั้งขามใจุงศรี่อยุธยา ขางทังวหอดแดนเหนียหน้ามือเกล็ดทุกว่าเกียดเหล่าดยู่องสัะิพพ่าพัดจำนำเทรณี้จำเชือน้าเช็นผู้ขำฟูงฝ้าหน้าฟู้มือเก็ดพระดาเจ้าทางหลายที่มาไวใต่พรมาขำมาพูดในปีใหม่นี้ปีสองพันหาอยพวกเท็จพ่อจ๋อเนาะพอให้พวกพ่อพอบแม่พวกผู้อาจารย์นับที่ย่างกุึกษาของไอเทน วันเจริ่มตลอดไปสามร้อยหกสิบห้าวันเนาะขอเทพไเจ้าเราที่่าไววแต่พอเน่พวกไาเจ้าเนาะให้เขาอยู่ดีมีแหงมีสุกภาพแก็้งแห่งอ่ามอยยางอ่าฟอกงน้ำคดน้ำกองรือบามวันี้ปอย่างเนที่ยังเดไกเตลอดไปเด้ยเจ้าถูัตเราตอบคนกว่าเด้ เอาหายันี้หายตัวนี้ก็ออกขอคนหายตัวนี้หายตัวนี้หายตัวนี้หตัวนี้ดีกวดเขาดีกวดเขาเอาฤทำงาาดีกวดเขาดีกวดเข่าคนจมาเยอะเอาพกันเนอ คนตายคนมาผูกอใว่้คนดูตังคิดตั้งคนอย่าของต่อต่อคิดงคนอ่าของมาพนี้ได้ด้อยนี่คอระผ้เลิศเหาอจาเลิศจานเลิศวัดปีดจุดพ้นก่อนเลยนกเพื่อนร้านเจ้าควาพระรามที่ในที่ไหญ่สิ่งหนังชงนำมาม้วนที่ว่าพ้นที่สั้นยาใดนี่มาต่อสาบผเลิศเลยพอแม่หัวจานเลิศถวาุกคนนี้อ่า ขอให้มีปาชนาสิ่งในขอให้ได้สิ่นั้นผมนัระทงติว่าพุ่ยไทสังยาในนี้มาต่อในนี้นท่ี่ทํางหมดนอกเหนคาก่อนเกิดทงโลกพ้นถูกโศกโลกให้เวียนเวียนหายีมเด้อบ้ายว่าคุณพอังพรเด็กกินโตใหไ้มีขอให้ท่านบานสป็นจะทั้งเก่าแกวอทองห้องยาให้ทานไ้อ่านหนอนผู้อ่ายต่าุกาใ่ยง สั่งปลาชนาข่วยเดตาคุ่นแหงปลาเตรลัต้งต้งจับุ่นไข่จิงวนรียงมาไปสาถุเมื่อขอให้พ่วยให้ไท่หายตะตูมมั่งยามั่งอยกยาเด็กก็คุกแก่ตาบุ๋มหูเาะล้องืืนถึนน้าเตะต่อยตบเสียงอู่ตาเลยผัวจันเลยยาไนมีโรคข่ามากอยากเยนตัวจอ ที่ไหนขอให้ไรเป็นหลักศูนย์น้าไงวัลเพื่อไูดถมารทม่ไม่น้อยก็เนี่นมสาว ทานไปนั้นท่านได้รับฟังตัวอย่างการบาซีซูควันเนกิจ,จกรรมบุญปีเมลลาวอยู่ที่สถาบันการศึกษาแห่งหนึง่งข้อขอบใจทุกทานที่ติดตามก่อนจากกันมือนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อซามต่อเด้อท่านจึงจะได้รับความรู้และข้อมูลดีๆจากพวกเหาเป็นประจำและพบกันมาในคลิปต่อๆไปสบายดี